สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านนะครับ มาดู 10 ไม้ป่าที่ปลูกได้ผลดีในภาคใต้นะครับ ถามว่าทำไมเราต้องเลือกไม้ที่ปลูกได้ผลดี ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไม้ทนแล้งนะครับ เช่นพะยูงเนี่ยครับเหมือนในรูปสักทองนะครับ มาปลูกภาคใต้นะครับ ถามว่าขึ้นไหมขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่มีแก่นนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ 1. ยางนา เป็นไม้เขตร้อนนะครับ ที่มีความสูงได้ถึง 50 เมตรเลย ต้นยางนานะครับ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ แทบจะเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในภาคใต้เลยก็ได้ครับ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ได้ถึง 14 คนโอบเลยนะครับ ก็เคยเห็นอยู่ สำหรับเนื้อไม้ของยางนานะครับ ลายจะไม่ค่อยสวย แต่จะให้เนื้อไม้ในปริมาณที่มากนะครับ ปลูก 7-8 ปีได้ต้นละประมาณ 15,000-20,000 นะครับ ต้นยางนาก็ชอบน้ำนะครับ ชอบความชื้นนะครับ สำหรับราคากล้าไม้ก็ไม่สูงมากนะครับ ไปหามาปลูกกันได้เลย 2. จำปาทอง จำปาทองนะครับ สามารถสูงได้ถึง 40 เมตรเลยนะครับ ช่วงวัยรุ่นก็จะสูงชะลูดนะครับ จำปาทองเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะครับ แต่ไม่ชอบน้ำท่วมนานๆนะครับ จะไม่นิยมปลูกกันริมน้ำนะครับ นิยมปลูกกันบนที่ราบนะครับผม สำหรับเนื้อไม้ก็สวยใช้ได้เลยนะครับ บางสมัยโบราณก็มักจะเอาไปทำเป็นโลงจำปานะครับสำหรับ คนที่มีฐานะดีนะครับ หรือราชวงศ์ ราคากล้าไม้ก็อยู่ในย่านต่ำอีกแล้วนะครับ ราคาก็ใกล้ๆกับยางนาเลย 3. ตะเคียนทอง ตะเคียนทองนะครับผมเป็นไม้ยืนต้นนะครับที่เนื้อแข็งนะครับ และขึ้นชื่อของภาคใต้เป็นอย่างมากนะครับ เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะครับ ขึ้นอยู่ริมน้ำนะครับ แล้วก็ชอบความชื้นสัมผัสในอากาศสูงนะครับ เป็นไม้ที่ทนน้ำทนน้ำท่วมได้ดี หากปลูกไปประมาณ 4 ปีแล้วนะครับ แต่ถ้ากล้าอ่อนๆก็อาจจะตายได้ เนื้อไม้ของตะเคียนทองนะครับ ก็จะละเอียดนะครับ และแข็งเป็นเสี้ยนเลยนะครับ ละเอียดยิบเลย ตัวนี้ก็นิยมเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ สำหรับราคากล้าไม้ก็ไม่แพงเลยครับ 4. ประดู่ป่าหรือประดู่บ้าน เป็นไม้ที่มีความสูงได้ตั้งแต่ 12 เมตร ไปจนถึง 25 เมตรนะครับ เป็นไม้ที่เนื้อแข็งนะครับ มีดอกสีเหลืองสวยนะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่ก็ออกมาเหลืองสวยเลย เนื้อไม้ก็ละเอียดนะครับ และแข็งนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็ง สวยงามครับ ถามว่าเป็นไม้ที่ทนแล้งนะครับ ทางภาคกลางภาคอีสานแล้วมาปลูกภาคใต้ได้หรือเปล่า ปลูกได้นะครับ ตัวประดู่นี่ ราคากล้าไม้ก็อยู่ในย่านกลางๆนะครับ 5. หลุมพอ ตัวนี้เป็นไม้โบราณนะครับ เป็นไม้ป่าหายากโบราณของทางภาคใต้เลยนะครับ นิยมเอามาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ผมเคยเห็นตามเซ็นทรัลนะครับของจังหวัดนะครับ ก็มีชุดเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นไม้แผ่นใหญ่ โอ้ย ใหญ่มากครับ ประมาณ2คูณ15 เมตรเนี่ยครับ ต้นใหญ่ ก็น่าปลูกนะครับ แต่เป็นไม้ที่โตช้านะครับ แต่ชอบน้ำนะครับ โตช้านิดหนึ่ง ตัวกล้าพันธุ์ก็ไม่แพงนะครับ เพราะว่างอกไว 14 วันก็ฟุตหนึ่งแล้วครับ ต้นต่อมานะครับ 6 กันเกลานะครับ หรือตำเสานะครับ เป็นไม้ที่หายากของทางภาคใต้อีกชนิดหนึ่งเลยนะครับ ไม้นะครับเป็นสีอ่อนนะครับ ละเอียดนะครับ ความสูงของต้นผมไม่เคยเจอที่เกิน 15 เมตรนะครับ ไม้จะละเอียดเหมือนไม้ยุโรปเลย สีจะเหลืองๆอ่อนๆนะครับ และแข็งมากนะครับ ราคากล้าไม้ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มสูงขึ้นมาแล้วนะครับ 7 นะครับ มะฮอกกานีหรือมะฮอกกานีนะครับ แพร่กระจายพันธุ์นะครับ อยู่ในเขตอเมริกาใต้นะครับ บรรยากาศนะครับก็จะค่อนข้างร้อนชื้นนะครับ ติดชายฝั่งทะเลนะครับ เหมือนกับภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ จึงทำให้ขึ้นนะครับ แล้วก็เติบโตได้ดีนะครับ ปรับตัวได้ดีนะครับ เนื้อไม้ของมะฮอกกานีนะครับ ก็ จะออกเหลืองๆแดงๆครับ แข็งนะครับ แต่ว่าปลวกกินนะครับ ราคากล้าไม้ก็ตามนี้เลยครับ 8 นะครับ นาคบุตรหรือบุญนาคนะครับ ภาคกลางจะเรียกบุญนาคนะครับ ภาคใต้จะเรียกนาคบุตร สำหรับไม้นาคบุตรนะครับ ก็มีดอกที่สวยนะครับ และหอมนะครับ เนื้อไม้ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ แข็งเหนียว แล้วก็แดงนะครับ คนจีนชอบนะครับ แดงๆเนี่ย สำหรับภาคใต้ก็นิยมจะเอามาทำเป็นกรงนกนะครับ ด้ามมีดนะครับ สำหรับราคากล้าไม้นะครับ ก็ค่อนข้างสูง ผมบอกเลยว่าสูงนะครับ เหมือนเวลาขายในงานประจำปีนะครับ ก็150 บาทครับ ต้นต่อมามะริดนะครับ มะริดไทยนะครับ เป็นไม้หายากนะครับ ที่ทุกวันนี้ก็คงจะมีแต่สวนตั้งศิลป์ นะครับ คงจะมีที่อื่นก็คงไม่กี่ที่แล้วนะครับ เป็นไม้ที่ผลอร่อย ราคาแพงนะครับ เนื้อไม้สวย ลายสวย สีสวยนะครับ แล้วก็แข็ง ราคาก็แพงนะครับ แต่โตช้ามากๆนะครับ ราคากล้าไม้ก็ค่อนข้างจะแพง ผมบอกเลยว่าแพงนะครับ เพราะว่าหายากมากแล้วนะครับ ก็ปลูกติดสวนไว้บ้างก็ดีนะครับผม ต้นต่อมานะครับ ราชาแห่งไม้แดนใต้นะครับ ไม้หายากชนิดนี้ก็คือขาวดำหรือสาวดำหรือมะพลับทองนะครับ ภาคกลางจะเรียกว่ามะพลับทอง เนื้อจะเป็นสีขาวสลับดำนะครับ บางต้นก็จะดำแทบไม่มีขาวเลยครับ ก็คล้ายๆไม้มะเกลือนะครับ แต่ว่า จะมีให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไป นะครับ เล็กๆน้อยๆ นะครับนี่ทำโต๊ะครับ นี่ครับ ชาวภาคใต้นิยมเอามาทำเป็นกรงนกนะครับ ด้ามมีดนะครับ ราคากล้าไม้ก็อยู่ 80 ถึง 180 นะครับ แต่ว่าหายากมากแล้วนะครับ แทบไม่มีขายเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ